อีกพี่น้อง แซ่บๆนำยายไหมเด้อมากินนำยายไหมเด้อจ้า หวานๆจ้ะ แซ่บๆนำยายไหม สำหรับยายไหม บ่มีหยังยากยามอยาก หวานๆจ้ะ แซ่บๆนำยายไหม สำหรับยายไหม บ่มีหยังยากยามอยาก เม็ดเนี่ย หวานหวาน ลาแล้วลาเลยสำนี้จ้า ก่อนซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจังซี่นะ นี่มายายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ หวานๆจ้ะ แซ่บๆนำยายไหม สำหรับยายไหม บ่มีหยังยากยามอยาก สิพามากินหยังมาเบิงมาเบิงจ้า นี่ เป็นจั่งใด ยายไหมซิมก่อนพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ยายไหมซิม ปาดบักฮุ่งสุกก็เป็นตาแซ่บแท้ยายไหม สวัสดีจ้ากลับมาพบมาพ้อกับยายไหมคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ยายไหมซิมก่อนซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจังซี่นะ นี่มายายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ งาม เนื้อก็สิบ่แน่นบ่ตันน่ะนะ อีกพี่น้อง แซ่บๆนำยายไหมเด้อมากินนำยายไหมเด้อจ้า คลิปนี้ยายไหมก็สิขอลาส่ำนี้เด้อจ้าเด้อกินบักฮุ่ง เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวบ่หลาย หวานนำเปรี้ยวนิดหน่อยแซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ สำหรับยายไหม แซ่บเบิด งาม เนื้อก็สิบ่แน่นบ่ตันน่ะนะ ทนหวาน ลาแล้วลาเลยสำนี้จ้า แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ กินบักฮุ่งน่ะ บักฮุ่งสุกเนี่ย แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ ถ้าหน่วยใหญ่ผ่าแล้วเอานี่ กินแบบนี้พี่น้อง มันสิแซ่บ บ่ต้องเอามีดมาปาดมาอันนั่นมันเด้อ ยายไหมบ่มัก ซิมก่อน ซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่ คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจั่งซี้นะ นี่มา ยายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ เปรี้ยวหวานพี่น้อง เนื้อสีส้ม เนื้อสีส้มจ้า งาม คลิปนี้ยายไหมก็สิขอลาส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ กินบักหุ่งก่อน สำหรับยายไหม แซ่บเบิด กินบักหุ่งน่ะ บักหุ่งสุกเนี่ย ถ้าหน่วยใหญ่ผ่าแล้วเอา นี่ กินแบบนี้พี่น้อง มันสิแซ่บ บ่ต้องเอามีดมาปาดมาอันนั่นมันเด้อ ยายไหมบ่มัก อีกพี่น้อง แซ่บๆ นำยายไหมเด้อ มากินนำยายไหมเด้อจ้า เปรี้ยวหวานพี่น้อง เนื้อสีส้ม เนื้อสีส้มจ้า งาม แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็บ่สำคัญเท่าการกินดอก เฮากินไว้ก่อนล่ะยายไหม กินเรื่องใหญ่เนาะ เนาะ ยายไหมก็บ่ได้แกง เอาไปเอามา มันก็เลยสุก ก็เลยมาผ่า ผ่าสู่พี่น้องกินสุกเลยนี่ คำใหญ่นำยายไหมหวานๆ จ้ะ เปรี้ยวๆ หวานๆ เปรี้ยวบ่หลาย หวานนำ เปรี้ยวนิดหน่อย แซ่บพี่น้อง แซ่บ ซิมก่อน ซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่ คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจั่งซี้นะ นี่มา ยายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ ซิมก่อน ซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่ คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจั่งซี้นะ นี่มา ยายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ ท้องเป็นกลนๆ ท้องเป็นกลนๆ มันเป็นบักหุ่งตำ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง หน่วยนี่หน่วยใหญ่แฮง ก็จักว่าสิตำจั่งใดเบิดอะนะ คันว่าสิแกงส้มงาม เนื้อก็สิบ่แน่น บ่ตันน่ะนะ เนาะ ยายไหมก็บ่ได้แกง เอาไปเอามา มันก็เลยสุก ก็เลยมาผ่า ผ่าสู่พี่น้องกินสุกเลยนี่ คำใหญ่นำยายไหมหวานๆ จ้ะ สำหรับยายไหมแซ่บเบิด ป๊าดบักหุ่งสุกคือเป็นตาแซ่บแท้ยายไหม สวัสดีจ้ากลับมาพบมาพ้อกับยายไหมคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ยายไหมอันใดก็บ่สำคัญเท่าการกินดอกเฮากินไว้ก่อนนะยายไหม กินเรื่องใหญ่เนาะ งาม เนื้อก็สิบ่แน่นบ่ตันน่ะนะ ท้องเป็นกลนๆ ท้องเป็นกลนๆมันเป็นบักฮุงตำแต่ว่ามันหน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง หน่วยนี่หน่วยใหญ่แฮงก็จักว่าสิตำจั่งใดเบิดอะนะถ้าว่าสิแกงส้ม ป๊าดบักฮุงสุกคือเป็นตาแซ่บแท้ยายไหม สวัสดีจ้ากลับมาพบมาพ้อกับยายไหมคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ยายไหมซิมก่อนซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจังซี่นะ นี่มายายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ ป๊าดบักหุ่งสุกคือเป็นตาแซ่บแท้ยายไหม สวัสดีจ้ากลับมาพบมาพ้อกับยายไหมคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ยายไหมสิพามากินหยังมาเบิงมาเบิงจ้า นี่ เป็นจั่งใด ยายไหมซิมก่อนพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ยายไหมซิมเนาะยายไหมก็บ่ได้แกงเอาไปเอามามันก็เลยสุกก็เลยมาผ่าสู่พี่น้องกินสุกเลยนี่ คำใหญ่นำยายไหมหวานๆจ้าสิพามากินหยังมาเบิงมาเบิงจ้า นี่ เป็นจั่งใด ยายไหมซิมก่อนพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ยายไหมซิม แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ เบิ่ง ยายไหมผ่าสดๆเลย นี่ เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวบ่หลาย หวานนำเปรี้ยวนิดหน่อยแซ่บพี่น้องแซ่บ ถ้าหน่วยใหญ่ผ่าแล้วนี่กินแบบนี้พี่น้อง มันสิแซ่บบ่ต้องเอามีดมาปาดมาอันนั่นมันเด้อยายไหมบ่มัก อันใดก็บ่สำคัญเท่าการกินดอกเฮากินไว้ก่อนนะยายไหม กินเรื่องใหญ่เนาะ อันใดก็บ่สำคัญเท่าการกินดอกเฮากินไว้ก่อนนะยายไหม กินเรื่องใหญ่เนาะ อันใดก็บ่สำคัญเท่าการกินดอกเฮากินไว้ก่อนนะยายไหม กินเรื่องใหญ่เนาะ กินบักฮุ่งน่ะ บักฮุ่งสุกเนี่ย ซิมก่อนซิมรสชาติก่อนว่ามันแซ่บบ่คันบ่แซ่บก็สิบ่พากินจั่งซี้นะ นี่มายายไหมสิพากินคำใหญ่ๆ แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ สิพามากินหยังมาเบิงมาเบิงจ้า นี่ เป็นจั่งใด ยายไหมซิมก่อนพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ยายไหมซิมสิพามากินหยังมาเบิงมาเบิงจ้า นี่ เป็นจั่งใด ยายไหมซิมก่อนพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ยายไหมซิมแซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ แซ่บเบิดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ